ดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Speedline สาม วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย BYD ที่หลายคนรอคอยกับ BYD Yuan Plus Dolphin สองพันยี่สิบหก สีแดง Red Edition ที่มาพร้อมกับดีไซน์โดดเด่นฟีเจอร์ล้ำสมัยและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ผู้ใช้รถในยุคใหม่ บทความนี้เราจะพาทุกคนไปชมทั้ง ภายนอก Exterior และภายใน Interior อย่างละเอียดรวมถึงฟีเจอร์เด่นและสเปคที่น่าสนใจของรถคันนี้ ขีดขีดขีด การออกแบบภายนอก Exterior Design เมื่อพูดถึง BYD Yuan Plus Dolphin สองพันยี่สิบหก สีแดงสิ่งแรกที่สะดุดตาทันทีคือโทนสีแดงสด Passion Red Metallic ที่ให้ความรู้สึกทั้งพรีเมียมและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน เฉดสีนี้สะท้อนความหรูหราและยังทำให้ตัวรถโดดเด่นบนท้องถนนทุกมุมมอง ด้านหน้า Front View กระจังหน้าออกแบบเรียบหรูในสไตล์ Dragon Face เอกลักษณ์ของ BYD พร้อมไฟหน้า แอล อี ดี แบบ Matrix Beam ที่คมชัดและทันสมัยไฟ Daytime Running Light ดี อาร์ แอล ดีไซน์บางเฉียบสอดรับกับกันชนหน้าอย่างลงตัว ด้านข้าง Side Profile ตัวถังถูกออกแบบให้มีเส้นสายโค้งมนและเฉียบคม เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วลายใหม่แบบ Aerodynamic ซึ่งช่วยลดแรงเสียดทานลมทำให้รถวิ่งได้เงียบและประหยัดพลังงานมากขึ้น เส้นโครเมียมบางๆลากยาวตลอดแนวประตูเพิ่มความหรูหรา ด้านหลัง Rear View ดีไซน์ท้ายรถทันสมัยด้วยไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี Bar ที่เชื่อมต่อทั้งสองฝั่งอย่างลงตัว สปอยเลอร์บนหลังคาเสริมความสปอร์ต และยังช่วยให้การไหลของอากาศดียิ่งขึ้น ขีดขีดขีด ห้องโดยสารภายใน Interior Design เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารของ BYD Yuan Plus Dolphin สองพันยี่สิบหก สีแดงคุณจะสัมผัสได้ถึงความทันสมัยและพรีเมียม ดีไซน์ห้องโดยสาร คอนโซลหน้าถูกออกแบบตามแนวคิด Ocean Aesthetic ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งและสบายตกแต่งด้วยโทนสีดำตัดกับเส้นสีแดงเพื่อให้เข้ากับภายนอก เพิ่มอารมณ์สปอร์ตและหรูหราในเวลาเดียวกัน เบาะนั่ง Seat เบาะนั่งหนังสังเคราะห์คุณภาพสูง ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางพร้อมฟังก์ชัน Heated and Ventilated ให้ความสะดวกสบายทั้งฤดูร้อนและหนาว หน้าจอและระบบ Infotainment หน้าจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วแบบหมุนได้ Rotatable Display รองรับระบบเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay Android Auto และ BYD โอ เอส ที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อการใช้งานที่ลื่นไหลและตอบโจทย์ชีวิตประจำวัน พวงมาลัยและแผงหน้าปัด พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตหุ้มหนัง จับถนัดมือพร้อมหน้าจอดิจิตอลคลัสเตอร์ สิบจุดสองห้า นิ้วแสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็วระดับแบตเตอรี่และระบบช่วยขับขี่ พื้นที่กว้างขวาง ด้วยฐานล้อยาวทำให้ผู้โดยสารด้านหลังนั่งได้สบาย มีพื้นที่วางขากว้างเบาะหลังพับได้ หกสิบต่อสี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ขีดขีดขีด สมรรถนะและเทคโนโลยี Performance and Technology BYD Yuan Plus Dolphin สองพันยี่สิบหก ไม่ได้มีดีแค่ดีไซน์แต่ยังมากับสมรรถนะที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง ขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้า มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหน้ากำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้า พี เอส แรงบิด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร ทำอัตราเร่งศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายใน เจ็ดจุดแปด วินาที แบตเตอรี่และระยะทางวิ่ง ใช้แบตเตอรี่ BYD Blade แบตเตอรี่ขนาด หกสิบจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมงรองรับการชาร์จเร็ว ดี ซี จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในเวลาเพียง สามสิบ นาทีระยะทางวิ่งสูงสุดต่อการชาร์จเต็มประมาณ ห้าร้อยสิบ กิโลเมตร มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ระบบช่วยขับขี่ เอ ดี เอ เอส ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษาช่องทาง Lane Keeping Assist ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ เอ อี บี กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์จอดรถ ขีดขีดขีด ความปลอดภัย Safety Feature BYD Yuan Plus Dolphin สองพันยี่สิบหก มาพร้อมมาตรฐานความปลอดภัยระดับสูง ตัวถังผลิตจากวัสดุเหล็กแรงดึงสูง ถุงลมนิรภัยรอบคัน ระบบป้องกันการลื่นไถล อี เอส ซี ที ซี เอส ระบบตรวจสอบแรงดันลมยาง ที พี เอ็ม เอส โครงสร้างแบตเตอรี่ Blade แบตเตอรี่ที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยสูงสุด ขีดขีดขีด ราคาและความคุ้มค่า ราคาคาดการณ์ของ BYD Yuan Plus Dolphin สองพันยี่สิบหก ในตลาดไทยจะอยู่ราวๆ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาท ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่น ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นระยะทางวิ่งต่อการชาร์จ เทคโนโลยี ความปลอดภัย และดีไซน์ที่ล้ำสมัย ขีดขีดขีด สรุป BYD Yuan Plus Dolphin สองพันยี่สิบหก สีแดงคือรถยนต์ไฟฟ้าที่ตอบโจทย์ทั้ง ดีไซน์ที่สวยงามสปอร์ตพรีเมียม ห้องโดยสารที่กว้างและทันสมัย สมรรถนะที่ยอดเยี่ยม และเทคโนโลยีความปลอดภัยครบครันเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน อี วี ที่มาแรงที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก อย่างแน่นอน